ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วหลังจากงานวันเกิดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้กะ <laughs> สิเก็บภาพกำลังเอาภาพลงคอมอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะกำลังเอาภาพลงคอม สิมาเฮ็ดไอ้ เก็บภาพตกจ้ะจากงานวันเกิดเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งจ้ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ บาดนี้กะ พี่ๆน้องๆเฮาที่เขามาร่วมสนุกเนาะจ้ะที่ว่าเขามาทายอายุเล็กเนาะจ้ะว่าห่าลางคนก็เกรงใจเล็กเด้อบ่ต้องเกรงใจจ้ะเล็กแก่แล้วจ้ะห่าลางคนบอกมาอายุน้อยๆโอ้ยดีใจจ้ะพี่น้องดีใจจ้ะก่อนอื่นก็เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะทุกกำลังแรงใจทุกกดไลค์กดแชร์มันหยังลูกแม่กำลังอัดไอ้วิดีโออยู่อย่าฟ้าวเดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้ไอ้เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ทุกคอมเมนต์ให้ไอ้ อิหยังก็อวยพรวันเกิดจ้ะพี่น้อง เล็กขอบคุณหลายๆจ้ะ ทุกกำลังแรงใจจ้ะโอเคค่ะพี่น้อง มาเฉลยอายุจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องหัวงอกแล้วจ้ะ หน้ายังบ่ล้างเลยจ้ะพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาเอา กาแฟล้างหน้าจ้ะเฉลยอายุเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องก็สิได้ฮู้ตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคค่ะแต่แนวเล็กอายุ 44 ปี 44 ปีถ้วนจ้ะถ้วนแล้วจ้ะ หัวงอกแล้วจ้ะพี่น้องหัวงอกแล้วเฒ่าแล้ว จังว่าเล็กกันสั่นเล็กสิว่าบ่ เคิ่งคนเลยเคิ่งคนแล้วยังบ่มีอิหยังอยู่จ้ะพี่น้องยังบ่เกิดอิหยังขึ้นอยู่จ้ะโอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิรวมภาพวันเกิดมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะจังใดกะเล็กก็ขอขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไปเบิ่งคลิปสิมีมุมแต่เล็กสิตัดต่อหาลางเทื่อก็สิบ่มีเสียงเพราะว่าพ่อใหญ่เลาเปิดเพลงจ้ะเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะพี่น้อง สิมีมุม น่าฮักน่าฮักของพ่อใหญ่อยู่จักหน่อยจ้ะแต่ว่าก็บ่หลายดอกบ่รู้ว่าสิตัดต่อได้บ่เพราะว่ารู้สึกว่ามิวสิกมันหลายโพดจ้ะพี่น้องแต่พยายามสิ <laughs> ตัดต่อ <laughs> แต่ของขวัญก็ได้ส่ำใดก็มีความสุขจ้ะพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยว ไปเบิ่งจ้ะ highlight จ้ะ highlight ในงานจ้ะ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องแต่ก็ <laughs> ดีใจจ้ะโอเคค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วจ้ะเสียงเจียวๆมาอีกแล้วจ้ะเล็กสวีเดนหรือน้องเล็กสวีเดนจ้ะ <laughs> มื้อนี้พี่น้องเล็กสิพามาเฮ็ด แกงมัสมั่นจ้ะมัสมั่นแกงมัสมั่นกับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอันใดสองอย่างจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเกิดเล็กจ้ะก็เลยพ่อใหญ่เราก็เลยอยากกินกับข้าวไทยอีกจ้ะพี่น้องกินกับข้าวไทยเล็กก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวสองอย่างให้กินจ้ะฮู้บ่พี่น้อง แลกกับของขวัญจ้ะ <laughs> ของขวัญวันเกิด <laughs> พี่น้องเสียบ่แล้วไปแล้วหายไป2ชั่วโมงจ้ะแล้วหายไป2ชั่วโมงกว่าจ้ะพี่น้อง หายไป แล้วกลับมาแล้ว นึกว่าเราสิลืมวันเกิดเล็กจ้ะพี่น้องเราบ่ลืมแหมจ้ะพี่น้องดีใจอยู่ว่าเราให้ความสำคัญกับ วันเกิดเฮาอยู่จ้ะพี่น้องดีใจ <laughs> เราไปได้ของขวัญมาให้จ้ะพี่น้องของขวัญก็ถึงเราว่าถึงมันสิบ่เป็นชิ้นใหญ่เราก็ว่าผมให้ด้วยใจจริงก็ อย่าน้อยใจเด้อที่ผมให้แค่นี้จังซี่นะจ้ะพี่น้อง เราเว้านำเล็กเล็กจนน้ำตาคลอแหมจ้ะพี่น้องเราว่าเนาะไอ้ ผมก็มีส่ำนี้ จ้ะผมก็มีส่ำนี้ก็คืออยากให้เล็กเข้าใจผมจังซั่นจังซี่นะจ้ะพี่น้องเราเว้าเล็กก็เลยมาคิดว่าโอ้ย <laughs> มันเจ้าบ่ให้ข้อยก็บ่ได้ว่าเป็นประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องเป็นประมาณนี้คือว่าเราบ่ได้หวังอิหยังนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้หวังอิหยังแต่เราก็ ไปได้ของขวัญมาให้จ้ะชิ้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถามว่าดีใจบ่ดีใจจ้ะพี่น้องดีใจคือดีใจหยังว่าติบ่แม่นดีใจที่ว่าได้ของดีใจที่ว่าเรายังลืม ยังบ่ลืมว่ามื้อนี้วันเกิดของเมียจ้ะ จังว่าดีใจ <laughs> พี่น้องก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวให้เลากินจ้ะพี่น้องเลยสิเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อวานนี่ใส่บักพริก3เม็ดเลาว่ามื้อนี้ใส่ให้ฉันเพิ่มอีกเด้อว่าซั่นเลาว่า <laughs> มีการแลกพร้อมจ้ะพี่น้องมีการ มีข้อแลกเปลี่ยนพร้อมจ้ะ เล็กไปได้หยังว่าติจ้ะพี่น้อง ก็ได้นาฬิกาจ้ะพี่น้องได้นาฬิกามาให้เรือนหนึ่งจ้ะเรือนหนึ่งแต่ว่าก็ สิได้กลับไปร้านเขาอยู่เพราะว่าเขาสิวัดแขนเฮ็ดให้ใหม่น่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่า ต้องวัดใส่ให้มันพอดีกับแขนเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นน่าสิเข้าไปให้เขาเฮ็ดให้นะจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของเล็กแล้วก็ เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจทุก กดไลค์กดแชร์ที่ให้มาเล็ก โทรศัพท์จ้ะโทรศัพท์พ่อใหญ่มาจ้ะเล็กก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิมาแน่จ้ะเพราะว่าแต่ว่าช่วงนี้โคโรนาเนาะจ้ะพี่น้องก็น่าสิมีแค่น้องสาวเรากับน้องเขยเราเท่านั้นล่ะจ้ะ ได้ยินเลาว่าหมู่เลาก็สิอยากมาอยู่แต่ก็หนึ่งก็เฮาก็คือว่า เฮาก็ต้อง save ไว้จักหน่อยเนาะจ้ะ save ไว้จักหน่อยว่ามันสิจั่งใดเฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะอันใดก็ได้โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้เล็กสิพามาเฮ็ดกับข้าวจ้ะเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่กินจ้ะ <laughs> แลกกับของขวัญวันเกิดจ้ะพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวถ้ากินข้าวกับน้องเล็กเด้อจ้ะเด้อถ้ากินข้าวกับเล็กเด้อจ้ะโอเคค่ะ <laughs> It's okay. So, I all tack så mycket, älskling. Can do very. Okay. It's very. I don't want to broke. Ah, broke. Maybe. Sorry. Oui.
Oj.
Oui. Oj, oj, oj. Oh. <laughs> Tack så mycket, älskling. Oh, I love it.
Mm, men bra.
Mm. Jag tror det inte passar med mig.
Ja, vi får se.
Vi får se. Ja.
Annars så får du gå till dem och de hjälper dig att passa klockan
Okej.
helt gratis.
Mm-mm. Okej, gratis. Okej. Ska vi göra det. Tack.